โรงเรียนบ้านกันทรอมน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 บริหารงานโดย ผู้อำนวยการมนูญเลิศศรี ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนโดย 1. นางฐิมญกรรน พิมพร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. นางภคพรเลิศศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3. นางสาวเกตวิภาสว่างภพ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขอนำเสนอ 8 กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมที่ 1 ไม่เห็นไม่ได้ยิน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมสำรวจลายนิ้วมือ
สำรวจลายนิ้วมือเนี่ยนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างคะ ยกมือตอบค่ะ อาดีจังได้อะไรคะ คนอื่นนะคะ โอ้เยี่ยมค่ะนักเรียนคิดว่ากิจกรรมสำรวจลายนิ้วมือเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรบ้างคะ จับโจรเขาเรียกอาชีพอะไรจับโจร ตำรวจ ตำรวจนักสืบเก่งมากค่ะ
กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมโครงกระดูก
ทำอะไรขึ้นมา วาดกระดูกมีนิ้วแต่ละนิ้วมี3ท่อนใช่ไหมคะ มีกระดูกฝ่ามือ มีกระดูก2ชิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระดูกแขนอ่ะ ถามหน่อยว่ามือตัวนี้หนูทำจากอะไรบ้าง จากหลอด ไม้จิ้มฟัน ตะเกียบอะไรอีกหลอดไม้ตะเกียบ กระดาษลัง เส้นด้าย เทปนะคะอ้าวลองใช้ความสามารถมือนี้ที่ทำอะไรได้บ้างมือนี้ลองดึงโอ้มือนี้ห่อหุ้มได้กำมือได้ดึงใหม่สิดึงใหม่โอ้กำมือได้เก่งมาก มือนี้นักเรียนเพื่อนๆที่ดูนักเรียนว่าเหมือนมือจริงไหมคะเหมือนไหม สามารถทำได้เหมือนมือจริงไหมลูก ทำได้เหมือนมือจริงไหมคะเหมือนอ้าวแสดงว่านักเรียนมีความคิดที่ดีมากแสดงว่าก็ไปดูมาจากหุ่นอะไรเหมือนกันนะ หุ่นอะไรนะหุ่นกระอะไรนะ ดูมาจากหุ่นกระบอกถามหน่อยว่าเส้นด้ายแทนอะไรคะเส้นด้าย เส้นเอ็นแล้วไม้ตะเกียบแข็งๆแทนอะไร เล็บมือ
จะ2 นาทีแล้ว
แทนกระดูกแล้วตรงนี้มีเนื้อไหมนี่ตรงนี้มีเนื้อไหม ไม่มีเนื้อถ้าเราใส่ถุงมือไปใส่ดินอาจจะเป็นเนื้อได้นะคะอ้าวปรบมือให้กลุ่มนี้ด้วยค่ะ
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการปรุงรส
ทีนี้ประโยชน์จากการทำน้ำซุปเนี่ย เราสามารถนำไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้บ้าง เราไปใช้ในอาชีพอะไรบ้างคะ
อาชีพขายของ
ขายของในขายเสื้อผ้าเหรอคะ อาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม วันนี้ข้าวหอมทำต้มยำแล้วก็รสเกลือคว่ำหนึ่งขัน อุ้ยตาก็บอกว่ากินไม่ได้แล้วข้าวหอมจะทำยังไงคะ เป็นไงคะทำใหม่เลยเหรอคะ ข้าวหอมอาจจะเติมอะไรลงไปนะ อาจจะเพิ่มน้ำตาลหรือเติมน้ำลงไปเพื่อให้มันได้รสชาติที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมทดสอบความรู้สึก
กิจกรรมสำรวจความรู้สึก นะคะเราใช้ดินสอปลายแหลมสองแท่ง ในการสำรวจความรู้สึกบนฝ่ามือฝ่ามือเรามีความรู้สึกไหมคะ
มี
โบนัสฝ่ามือเรามีความรู้สึกไหมคะ
ค่ะ
มีค่ะอ้าวสมมติว่าใช้ดินสอแท่งเดียวจิ้มไปทั่วๆไปในฝ่ามือเรา แต่ละจุดเจ็บเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันบางจุดเจ็บมากบางจุดเจ็บน้อย แต่พอครูใช้ปลายดินสอสองอัน จิ้มติดๆกันเลยรู้สึกมันมีกี่อันคะ
หนึ่ง
หนึ่งแต่ถ้าครูวางห่างๆกันจะรู้สึกว่ามีกี่แท่ง
สอง
สองแท่ง
กิจกรรมที่ 6 ความสูงของฉัน
ฝ่าเท้าคนเรา79ใช่ไหมคะ จะเท่ากับความสูงของเราที่เราทำเมื่อวานตกลงเนี่ยเป็นความจริงไหมคะ
ไม่จริง
ไม่จริง มันสูงเท่ากับตัวเราหรือมันเตี้ยกว่าตัวเราคะ
เตี้ยกว่าตัว
บางคนก็สูงกว่าบางคนก็สั้นกว่า เมื่อวานที่เราพิสูจน์ไป ที่สูงกว่าคือของใครคะ ของใครของลูกว่า วัดฝ่าเท้า79แล้วมันก็สูงกว่าความสูงจริง แต่กับของโบนัส วัดฝ่าเท้า79กลับเป็นไงคะ เตี้ยกว่าความเป็นจริงใช่ไหมคะ เมื่อวานหน่วยฝ่าเท้าเป็นหน่วยมาตรฐานหรือไม่เป็นมาตรฐานคะ
ไม่เป็นมาตรฐาน
ไม่เป็นมาตรฐานใช้วัดคนได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าเราอยากได้ความยาวจริงๆเราใช้อะไรวัดบ้าง
ใช้ตลับ
ตลับเมตร นี่อยู่ข้างหน้าเราด้วยว่าไม้อะไร
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดและที่ใช้เมื่อวานคือสายอะไรนะ สายวัดนะคะเราก็จะได้ความสูงที่แม่นยำนะคะ
กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมมือยาง
สรุปมือยางกับมือจริงแตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกันมือยางเป็นยังไง มีมือยางจับอะไรได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่มีอะไร ไม่มีกระอะไรนะ ไม่มีกระดูกไม่มีเส้นเอ็นไม่มีเนื้อเยื่อแล้วมือจริงเป็นยังไง จับของได้ไหมมือจริง จับได้งองุ้มได้ไหมคะ งองุ้มได้ไหมคะได้นี่คือความแตกต่างของมือยางกับมือจริง
กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมการได้รับกลิ่น กิจกรรมเสริม กิจกรรมสำรวจอวัยวะภายนอก อวัยวะภายใน
ดาวอะไรคะ กลุ่มดาวเสาร์อ่ะหนูสำรวจร่างกายภายนอกภายในมันต่างกันหรือเหมือนกันคะ ร่างกายภายนอกภายในเหมือนกันไหม ไม่เหมือนภายนอกมันเป็นยังไงมีอะไรบ้างภายนอกให้ครูดูดีๆภายนอกเปาเจออะไรบ้างภายนอก
ตา หู จมูก
โอเคภายในล่ะคะเจออะไรบ้าง อ่ะตอบครูซิภายในมีอะไรบ้างโอ้สวยมาก
ปอด
ปอด
หัวใจ
หัวใจ
ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่
เอาลองชี้สิตัวไหนลำไส้เล็ก
ตัวนี้ลำไส้
ลำไส้ใหญ่ละลูก โอ้ต่อไปมีอะไรอีก
แล้วก็
ไหนกระเพาะอยากรู้ก็จากกระเพาะเจอไหม ไหนกระเพาะนั่นตัวใหญ่ๆถูกต้องโอเค ทีนี้ถามเปาว่า เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาแปะอวัยวะแบบนี้ไหม อยากเรียนอะไรที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในไหมคะ ถ้าอยากเรียนแบบนี้อยากเจออวัยวะภายในภายนอกต้องเรียนอะไรคะ เรียนอะไรไปทำอาชีพอะไรถึงจะเห็นข้างใน เรียนหมอดังนั้นให้เรียนเก่งๆจะได้เป็นหมอ